เลย
อันนี้มา
<laughs> เขาเป็นเลขาให้ค่ะ <laughs>
ได้ไหม ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
หล่อจังเลยนะคะโตขึ้นเป็นพระเอกนะคะซุปตาตัวน้อย
คุณแม่ขอถ่ายรูปด้วยได้
ขอบคุณนะคะ
ขออนุญาต
มาเลยลูกรักมาเลย ขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ นี่ข้าวแตนข้าวแตน ค่ะสวัสดีค่ะพี่ รวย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 นะ สวัสดีจ้ารวยรวยจ้ารวยรวยจ้า <coughs> อันนี้เป็นอะไรอ่ะทอดมันย่างเหรอ อ๋อ ได้ได้ได้
เอาเอาขนมหนูใส่มาในนี้ไหมในซองนะคะ
สาวสวย อร่อยค่ะ
ถือใส่มาในนี้ค่ะ ใส่มาเลย
ได้ค่ะ
ใส่มาดิ
นี่ค่ะว้าว
นี่ไข่
อร่อยทอดมันย่างอยุธยาไนท์มาร์เก็ตข้างวัดราชบูรณะอร่อยมากไม้ละห้าบาท ใช่ไหมพี่ห้าบาทใช่ไหม ไม้ละสิบบาท
ใส่มาดิเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
มีแบบแก้วแบบไม้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ จะถือเหรอตกลงจะถือเหรอ อร่อยนะคะข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกไส้กล้วยจ้า
อันนี้ไข่จริงเหรอพี่
อันนั้นโมเดลค่ะ ไข่จริงด้านบนค่ะ
อุ้ยอยากกินลำไยอ่ะ
ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกไส้กล้วยหอม
จ้า
แม่สวัสดีค่ะ
จะเอาลำไยสองแก้วเอาเนื้อเยอะๆ
ได้เลย
<laughs> เลยค่ะกินไหมจะเลี้ยง
พี่น้ำน้ำใบเตยใช่ไหมคะพี่น้ำใบเตยไหมคะ
เอาลำไยหนึ่ง
ปิ้งข้าวเหนียวปิ้งร้อนเลยนะจ๊ะ มีแบบแก้วแบบไม้นะจ๊ะอร่อยอร่อยเลยจ้า
เอาลำไยสองแก้วเอาเนื้อเยอะๆลำไยสด
ได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะ ค่ะ ไข่ร้อนๆเลยนะจ๊ะมีแบบแก้วแบบไม้จ้าข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกไส้กล้วยจ้า อร่อยอร่อยนะจ๊ะ
เอาลำไย
แก้วถ้วยกับลำไยนะคะสองแก้วนะ
ของของเธออยากกินน้ำอะไรอ่ะ
ปิ้งไส้เผือกไส้
ไม่เอาเหรอเอาไม่จะเลี้ยง
อร่อยเลยนะจ๊ะ ร้านหนูขายอยู่ที่เจ้าพรมกับวัดท่าตะลอน
ตรงไหน
เจ้าพรมอยู่หน้าสวน แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์หนูจะไปขายที่วัดค่ะ
อ๋อหนูไม่ได้มาขายงานตรงนี้ใช่ไหมของหนูมีไหม
วัน จะมาขายแค่อาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์นี้
อ๋อขายเฉพาะวันอาทิตย์
ต้องมันจะขายอาทิตย์